สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะวันนี้ก็อยู่แบบ Grow a Garden นั่นเองนะครับผมในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะมาดูสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับนะมีสัตว์เลี้ยงชื่อว่า Wisp นั่นเองนะอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับผมนะตัวนี้นะครับนะให้คิดว่ามันคือนกฮูกแดงนะครับผมมันอาจจะดีกว่านกฮูกแดงนิดหนึ่งนะครับนะคือผมรู้สึกว่าตัวนี้มันดีกว่านกฮูกแดงนะมันเป็นตัวสัตว์เลี้ยงที่แบบเพิ่ม XP นะครับในส่วนของเรานั่นเองนะแต่ก่อนที่เราจะไปซื้อนะครับผมนะไอตัวนี้เราสามารถที่จะไปซื้อได้ตรงที่เมือง fairy นะครับผมนะทุกคนราคาประมาณ 20,000 เหรียญ fairy นะครับผมนะทุกคนก็ทำการวางให้เดี๋ยวผมจะวางเดี๋ยวผมจะอ่านให้ทุกคนฟังว่าความสามารถมันทำอะไรได้นะครับผมนะทุกคนนี่นะครับผมนะซึ่งมันบอกว่า มันจะเพิ่ม XP นะครับผมนะ 0.89 XP ต่อวินะครับผมนะคือให้สัตว์ทั้งสวนเลยนะครับผมนะเห็นไหมความสามารถมันเหมือนกับนกฮูกเลยนะครับผมนะนกฮูกแดงนะแต่ว่านกฮูกแดงมันไม่มีให้ใช้แล้วนะครับนะหรือว่ามันหาไม่ได้แล้วนะผมก็แนะนำให้หาไว้นะครับนะสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบเพิ่ม EXP ให้เรานะครับผมนะทุกคนถึงอาจจะ ไม่ได้ดีเท่ากับคาบิบาร่านะคาบิบาร่ามันให้ตัวละ4ตัวละ5สำหรับใครที่มีคาบิบาร่าผมก็แนะนำให้ใช้คาบิบาร่า combo กับ แพนเค้กเอานะครับนะทุกคนแต่ว่าตัวนี้มันเพิ่ม XP น้อยมากนะครับนะคือผมบอกเลยว่าพวกนกฮูกเนี้ยแม่งเจอคาบิบาร่าตบยับหมดเลยนะครับนะทุกคน <laughs> โอเคนะแต่ว่าถ้าใครที่แบบไม่มีคาบิบาร่าผมก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้แทนนกฮูกนะเพราะว่ามันดีกว่านกฮูกแดงนะครับนะทุกคนอันนี้ขนาดเลเวล18นะทุกคนซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะฮะอันนี้คือนกฮูกแดงนะผมยัดใส่ green shard เข้าไปนะครับทุกคน เนี่ยนกฮูกแดงเลเวล10 10 49นะเพิ่มแค่ 0.95 นะครับผมนะดูดิอันนี้ขนาดเลเวล49นะทุกคนแค่ 0.95 เองนะครับแต่ว่าไอตัวนี้นะครับนะ Wisp นะครับนะทุกคนเห็นไหม เลเวล18นะเพิ่ม 0.89 แล้วนะครับนะคือมันดีกว่านกฮูกแดงมากๆเลยนะครับนะทุกคนก็ใส่8ตัวก็7ตัวก็ประมาณแบบ7วิอะ7 XP นะวิละ7คือทั้งสวนนะทุกคนแต่ <laughs> ผมแนะนำก็คาบิบาร่าดีกว่านะครับนะทุกคนโอเคนะเดี๋ยวการที่เราจะใช้ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับนะเราต้องมีอีก item หนึ่งนะครับนั่นคือ item ตัวนี้ เราสามารถหาซื้อได้จากเมือง fairy เช่นกันนะครับในร้านแบบแฟชั่นนะครับ นี่มันคือบ่อน้ำอันนี้ครับผมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อันนี้เลย เนี่ยพอเราวางไปปุ๊บนะครับผมนะไอ้เจ้า fairy มันก็จะทำการเดินมาเนี่ยเห็นไหมมาเดินมาวนอยู่ตรงนี้ดูดิ เนี่ยเดี๋ยวลองผมลองเก็บนะ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเอ้ามันก็ยังวนอยู่เหรอ <laughs> มันก็ยังวนอยู่เหรอเดี๋ยวผมจะวางมุมนี้อะ วางมุมนี้ ปรับเขาให้ เอาไม่เอานี่เห็นไหมมันก็จะทำการมาทุกคนเห็นปะ ซึ่งมันจะถึงจะทำงานนะมันต้องมี2อย่างนะเขานะคือมีสัตว์เลี้ยงแล้วก็มีบ่อน้ำตัวนี้นะ สัตว์เลี้ยงนี่ถึงจะทำงานนะครับนะทุกคนเห็นปะ เนี่ย เพิ่มมันถึงจะทำงานเพิ่ม 0.89 วิถ้าเราไม่มีบ่อน้ำมันก็จะไม่เพิ่ม XP ให้นะครับทุกคนผมจะลองเก็บอ่ะแล้วผมจะยกตัวอย่างสักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะ เอาตัวไหนดี เอาตัวนกฮูกเมื่อกี้แหละมา นกฮูกฮะตัวนี้ นี่ครับผม โอ้ตัวนี้มัน ผมหาตัวที่มันหิวแบบเอ้ยไม่หิวแบบเอ้ยหิวนั่นแหละถูกละ มันจะได้ดูง่ายๆฮะ ซึ่งโอเคฮะตัวนี้นะครับนะคือมันไม่โอ้โหเลเวลมัน100นี่หว่าแม่งเอ้ย <laughs> ไปแป๊บนึงฮะทุกคนเอาเลเวลอะไรดีเวล59อะน่าจะไม่มี เนี่ยโอเคไม่มีฮะเวล59นะครับนะดูเนี่ยอันนี้คือมันไม่เพิ่ม XP แล้วนะครับนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมซึ่งผมวางไอ้ตัวนี้ไปมันก็ยังไม่เพิ่ม XP นะครับ ทุกคนดูดิ เห็นไหมยังไม่เพิ่มนะแต่ว่าถ้าผมวางบ่อน้ำไปมันถึงจะทำงานนะเดี๋ยวลองดูไม่รู้ทำงานหรือเปล่าเพราะว่ามันหิวไง ผมวางบ่อน้ำ โอเควางบ่อน้ำละ เนี่ยเห็นไหมมันถึงจะทำงานนะครับผมนะทุกคน <laughs> ประมาณนี้นะครับนะสำหรับใครที่แบบมีแค่ไอ้เจ้าตัวนี้นะมันก็จะไม่ทำงานนะมันเราต้องมีบ่อน้ำนะไว้คอมโบกันด้วยนะทุกคนเห็นปะ เห็นปะเพิ่มทีละแบบ 0.89 นะครับทุกคนมันก็เอาไว้ แก้ขัดได้นะสำหรับคนที่ไม่มีคาบิบาร่านะครับผมไม่แน่ใจว่าถ้ามันเลเวล100เนี่ยมันจะเพิ่มไปเท่าไหร่นะครับทุกคนถ้าเวล100แบบเพิ่มสัก XP ละ2อย่างเงี้ยหรือ XP ทีละ3 4 5อย่างเงี้ยผมคิดว่า แม่งสูสีกับคาบิบาร่าเลยนะทุกคนแล้วก็ไปยัดใส่ rainbow อะไรเงี้ยผมว่าใส่ rainbow น่าจะสวยนะตัวนี้ นะ ดูดิ แล้วผมแบบดึงบ่อออกอะมันจะบั๊กป่าวะ ก็ยังเพิ่ม XP นี่หว่า อุ้ย อุ้ย อย่าบอกนะว่ามันอาจจะ บั๊กเหมือน <laughs> ลิงได้นะทุกคน ลองทำไหม แต่ผมมีแค่ตัวเดียวดิ ถ้ามันบั๊กเหมือนลิงได้นะผมบอกว่าโกงเลยนี่คือผมแบบ เก็บแล้วนะทุกคนเห็นไหม XP มันก็ยังเพิ่มฮะ ผมวางบ่อน้ำไปเรื่อยๆมันจะสแต็กเพิ่มไหม เฮียสรรหาบั๊ก เพิ่มเท่าเดิมมาทุกคน <laughs> ก็คือแบบวางแล้วเก็บมันก็ยังทำงานอะเอาง่ายๆเผลอๆอาจจะมีบั๊กนะทุกคนลองไปหากันดูว่าใครเจอบั๊กอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะทุกคนเห็นไหม ดึงออกก็ยังทำงานนะทุกคน เฮ้ยอย่าบอกนะบั๊กเหมือนลิงอะ วางในสวนแล้วก็เทรดอะเทรดอะไรเงี้ย <laughs> เฮ้ยโกงจัดเลยนะอย่างนั้นอะโอเคนะฮะก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับทุกคน Wisp นะครับก็ใครที่จะใช้งานนะอย่าลืมนะครับต้องมีไอ้เจ้าบ่อน้ำนี้ด้วยนะเพื่อที่จะให้มันทำงานนะครับนะทุกคนนี่ประมาณนี้โอเคเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหา สัตว์เลี้ยงโหดๆนะผมแนะนำร้าน Nemo Shop เลยนะครับผมนะทุกคนก็มีรับบริการ gift game pass นะแล้วก็รับฟาร์มทุก map เลยนะลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะสำหรับใครที่สนใจนะครับนะทุกคนก็บายผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมวันนี้บายครับผม